สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับ วันนี้เกม Free Fire วันนี้ Free Fire อัปเดตกิจกรรมใหม่นะครับ ที่จริงมันอัพตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ พี่บอมไม่ได้ ทำลงนะครับ ก็น่าจะทันอยู่เนาะสำหรับกิจกรรมโทเค็นนะครับ ซึ่งหลายๆคนน่าจะงงอยู่เหมือนกันว่าไอ้โทเค็นไอ้ตัวเนี้ยนะครับ ตัวที่พี่บอมกำลังจะพูดถึงเนี่ยนะครับเนี่ยมันเอามาแลกอะไรนะครับ ก็เอามาแลกชุดนะครับ ชุดฟรีทั้งหมด 7 ชุดนะครับ ผมบอกเลยว่าได้ถาวรแต่ถามว่าเราจะได้ทั้งหมด 7 ชุดเลยไหมก็พี่บอมขอตอบเลยว่าน่าจะไม่ใช่นะครับภารกิจ 7 วันสวยเด็ด 7 ชุด ทำภารกิจรายวันสะสมนะครับ ก็เราก็ทำภารกิจสะสมไป 1 2 3 4 5 ได้วันละ 5 ชิ้นนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า เราจะได้กี่ชุดนะครับ แต่ผมว่าน่าจะ1ถึง2ชุดนี่แหละที่เราจะได้นะครับ ก็ชุดอย่างเช่นหัวหมวยนะครับ หลายคนอยากได้อยู่เหมือนกันใช่ไหมครับ ก็นั่นแหละผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับสำหรับหัวหมวยอ่ะเดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะครับ มันจะเป็นเซต บางเซตที่ผมใส่ให้ดูเนี่ยคือพี่บอมมีหมดละนะครับ ก็สามารถใส่ให้ดูได้นะครับ อยากได้อยากดูเซตไหนนะครับผมเนาะก็อย่างหัวอาหมวยเนี่ยก็น่ารักเลยนะครับเห็นสาวๆหลายคนแบบใส่กันนะครับ ก็เฮ้ยน่ารักจริงนะครับ ก็นี่มันจะมีทั้งเซตแดงนะครับ แล้วก็เซตปกตินะครับ เซตปกติไหนไม่รู้ละทุกคนหาย เอานี่ไงนะครับ <coughs> นี่มันจะเป็นเซตนี้ อันนี้เป็นหัวหมวยนะครับ แล้วก็มันจะเป็นเซตชุดแบบนี้นะครับ เห็นไหม มันจะเป็นเซตแบบนี้นะครับ1เซตเลยนะครับ สวยนะ เซตนี้สวยมากๆนะครับ ก็มันเป็นกิจกรรมตรงนี้นะครับนะฮะแล้วก็จะมีชุดนักรบ มีชุด เขาเรียกว่ายังไงอะ ชุดแคนต้าคริสต์มาสคริสต์มาสอีก2ชุด อีก3ชุด น่าจะตามรูปอะที่พี่บอมขึ้นหน้าจอให้นั่นแหละให้ขึ้นหน้าปกให้ น่าจะตามนั้นนะครับ ก็ <coughs> เราสามารถเก็บได้เลยนะครับ เก็บตามภารกิจเนี่ย ถามว่าใน map มีไหมใน map ไม่มีนะครับ ไม่ drop นะ ก็คือ drop แค่ ภารกิจรายวันนะครับ ภารกิจที่เราต้องทำแค่นั้นเองนะครับ เนี่ย ทำภารกิจเพื่อรับรางวัลนะครับ ซึ่งเราจะแลกได้วันไหนนะครับ วันที่ 4 ถึงวันที่ 5 นะครับ 2 วันเราแลกได้นะครับ ก็วันนี้วันที่ 31 1 2 3 4 4 ก็วันเสาร์นะครับ วันเสาร์แลกได้ เสาร์กับอาทิตย์แลกได้เลยนะครับ ก็ชุดมาเต็มนะครับ สามารถรับกันได้ทุกคนฟรีๆยกเซิร์ฟสำหรับชุดฟรีนะครับผม โอเค ตรงปกแน่นอนนะครับ ก็อย่าลืมไปเก็บทำภารกิจกันด้วยง่ายมากนะทำ30 นาทีทำ damage 2,500 จบเลยนะครับ ได้มา 5 โทเค็น5 โทเค็นนะครับ สาวถามว่าพี่บอมอ่ะได้มาหรือยังผมได้มาน่าจะไม่ถึงด้วยเมื่อวานอ่ะ อ๋อถึงนะครับได้มาครบเลยนะครับผมกดรับไปละนะครับก็ประมาณนี้หลักๆนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้มาสั้นๆได้ใจความเนาะก็อย่าลืมไปเก็บโทเค็นกันแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับบ๊ายบายและโชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวครับผมบ๊ายบายและสวัสดีครับ โอเคครับสำหรับคนที่ได้เพชรนะครับผมก็จะตามนี้นะครับคอมเมนต์นี้เลยก็ส่วนมากคอมเมนต์ไม่ค่อยถูกแต่มีคนเดียวที่คอมเมนต์ UID ผมก็ให้น้องคนนี้แหละนะครับคัดลอกมาปุ๊บปุ๊บนะครับ เรียบร้อยนะครับ GTH 30นะครับก็รับเพชรไปเด้อนะครับ ส่วนมากไม่ค่อยมีใครคอมเมนต์ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมไม่คอมเมนต์ UID กันนะครับก็งงเหมือนกันนะบางทีว่าเฮ้ย เราไม่ได้บอกเหรออะไรอย่างนี้นะครับ ผมแจกทุกคลิปนะครับทุกคนเนาะก็ให้ทุกคนนั่นแหละนะครับ รับเพชรไปเด้อ นะครับ thank you นี่ขนาดคอมเมนต์ไม่ครบนะแต่มี UID ผมก็ให้นะครับทุกคน เรียบร้อยนะครับ ร้อย ได้เพชรเนอะหรือว่าคอมเมนต์มันไม่ขึ้นทุกคนผมก็งงเหมือนกันนะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นนะครับผม แนะนำนะครับให้คอมเมนต์ต่อจากพี่บอมตรงนี้นะครับ คอมเมนต์ได้เลยนะต่อตรงนี้พี่จะเห็นนะครับโอเคหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับขอบคุณมากๆครับผมบ๊ายบายและสวัสดีครับยินดีด้วยครับผม